สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูความแตกต่างของรถนิสสัน Kicks สองรุ่นด้วยกันนะครับ คือคันนี้เป็นรุ่น V ราคาตั้งอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ เป็นรุ่น วี แอล ราคาตั้งอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองรุ่นราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ สำหรับเงิน เจ็ดหมื่น บาทนี้ ถ้าเราเพิ่มจากรุ่น V ไปซื้อรุ่น วี แอล จะได้ออปชันอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง เราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ จุดที่แตกต่างกันนะครับ ของรถสองคันนี้คือ สิบ รายการด้วยกันนะครับ แต่ละจุดจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ อของที่เหมือนกันเราจะไม่พูดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สีรถนะครับ ตัวบอดี้ของรุ่น V นะครับ จะไม่สามารถเลือกสีที่เป็นหลังคาดำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น วี แอล นะครับ เราสามารถเลือกสีที่เป็นหลังคาดำได้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่จุดแรกนะครับ ซึ่ง จะมองไม่เห็นนะครับ มันคือระบบ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ
เราเข้าใจว่าไฟแยงตามันเจ็บ เราจึงมีเทคโนโลยีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ใส่ใจ ไม่รบกวนใคร
ปลอดภัย ล้ำสมัย อุ่นใจใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
รุ่น V จะไม่มีมาให้ รุ่น วี แอล จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงมาให้นะครับ แต่ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติทั้งสองรุ่นมีเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันจุดแรกคือระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ รุ่น วี แอล มีให้ จุดที่สองนะครับ เรามองจากภายนอกก็จะเห็นนะครับ คือ ตรงนี้จะมีกล้องนะครับ แต่รุ่น V จะไม่มีมาให้ รุ่น วี แอล จะมีกล้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ กล้องที่ฝังอยู่ในกระจกหน้าตรงนี้นะครับ จะทำหน้าที่ช่วยเตือนรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะครับ สำหรับรุ่น VL มีมาให้นะครับ รุ่น V ไม่มี จุดที่สองนะครับผม สำหรับจุดที่สาม เราไปดูกันที่ตัวภายใน ตรงนี้นะครับ นี่คือกระจกมองหลังเป็นแบบกระจกปกติทั่วๆไปนะครับ ไม่มีระบบตัดแสงอัตโนมัติ แต่สำหรับรุ่น VL นะครับ เป็นกระจกแบบจอนะครับผม สังเกตดูถ้าผม ปรับแกนมาตรงนี้จะเป็นกระจกธรรมดาเป็นแบบไร้ขอบด้วยนะครับ จะเห็นเงาของคนที่นั่งตอนหลัง แต่ถ้าเรา ปรับมาก็จะกลายเป็นจอนะครับ
อุ้ย กระจกหลังหรือกระจกหลอนวะเนี่ย
เปลี่ยนมุมมองได้ตามใจด้วยกระจกมองหลังอัจฉริยะ
ล้ำกว่า สบายกว่า โดนใจ ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
จอตัวนี้จะทำให้เราเห็นภาพด้านหลังโดยที่ไม่เห็นเงาสะท้อนหรือบุคคลที่นั่งอยู่เบาะแถวสองนะครับผม ตอนนี้ฝาท้ายเปิดสูงขึ้นมาอยู่นะครับ กล้องเลยชี้ไป บนฟ้านะครับ ตัวจอก็เลยกลายเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่สามนะครับที่แตกต่างกัน จุดที่สี่คือตัวนี้นะครับ ตัว ที่กั้นสัมภาระท้ายนะครับผมสามารถถอดออกได้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้ ตัวเชือกตรงนี้จะล็อกอยู่ที่กับตัวตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายตัว แผ่นบังสัมภาระก็จะยกขึ้นประมาณนี้ครับ ถ้าปิดก็จะ ลงมาประมาณนี้ครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ตัวสายยึดไว้อยู่ แผ่นปิดสัมภาระท้ายรุ่น VL มีให้ รุ่น V โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มี แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนซื้อรุ่น V แล้วอยากจะซื้อแผ่นตัวบังสัมภาระท้ายก็สามารถซื้ออุปกรณ์ของนิสสันแท้ไปใส่ได้เลยนะครับ จุดที่สี่ผ่านไปไปดูจุดที่ห้านะครับผม จุดที่ห้าตัวนี้ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟสีส้มถ้ามีรถอยู่ในมุมอับ ตรงนี้คือระบบช่วยเตือนรถในมุมอับสายตา สำหรับรุ่น วี แอล มีให้ รุ่น V ไม่มี ไม่มีแล้วเป็นยังไงก็จะเป็นพลาสติกดำๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย รุ่น V จะมีไฟ Ambient Light มาให้นะครับ เปลี่ยนสีได้ทั้งหมด เจ็ด สี รุ่นท็อปก็สามารถเปลี่ยนได้ เจ็ด สี มีให้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ ตัวนี้นะครับ ไฟที่จะเป็นอ่าส่องพื้นนะครับผม ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ ไม่มีมาให้ รวมถึงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้ารุ่น วี แอล ก็จะมีฝังตัวเลเซอร์ยิงลงมาที่พื้นเป็นตัวหนังสือคำว่าคลิกนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด เจ็ด สีเหมือนกับตัวไฟส่องพื้นในห้องโดยสารนะครับ รุ่น V ไม่มีมาให้ แต่รุ่น วี แอล มีมาให้นะครับ ไฟส่องพื้นในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด เจ็ด สี มีทั้งหมดรอบคันเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ที่ผมบอก ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ ยิงลงมาที่พื้นเป็นสัญลักษณ์ตัวหนังสือคลิกเปลี่ยนได้ทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ถ้ารุ่น วี แอล จะมีมาให้คือ ตัวเรดาร์ที่ฝังอยู่ในกันชนท้ายนะครับ เราจะมองไม่เห็นนะครับ จะทำหน้าที่ยิงเรดาร์ออกไปไกลกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ เพื่อตรวจจับรถที่วิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ในกรณีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังเท่านั้นนะครับ เรดาร์จะทำงานคือตรวจจับรถที่วิ่งเข้ามาหาเรารัศมีไกลกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ปกติเซ็นเซอร์ถอยหลังที่มีมาให้ สี่ จุดของตัวรถนะครับ จะยิงออกไปได้ไกลประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้นนะครับ แต่เรดาร์ยิงไกลถึง ยี่สิบ เมตร เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในขณะถอยหลัง สำหรับรุ่น V ไม่มีมาให้นะครับ ระบบนี้มีแค่เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดเท่านั้น จุดที่ แปด ผ่านไปไปดูจุดที่ เก้า นะครับ คือระบบล็อกความเร็วนะครับ รุ่น V มีมาให้แต่ไม่มีสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นตัวสวิตช์ปรับในเรื่องของระยะห่างของตัวรถ หรือพูดง่ายๆคือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติตามคันข้างหน้านั่นเองนะครับ
มาพร้อม Intelligent Cruise Control
ล้ำกว่า สบายกว่า โดนใจ ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
สำหรับรุ่น V ไม่มีมาให้นะครับ ล็อกความเร็วให้แต่ต้องปรับความเร็วเอง ถ้าเจอรถข้างหน้าเบรกนะครับผมเราก็ต้องเหยียบเบรกและล็อกความเร็วใหม่ แต่สำหรับรุ่นท็อปนะครับ นี่ครับจะมีตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกในเรื่องของระยะห่างของตัว คันหน้ากับรถเรานะครับ กดเพื่อเลือกระยะห่างนะครับ เราจะทิ้งระยะห่างจากรถข้างหน้า step ที่หนึ่ง step ที่สองหรือ step ที่สามนะครับสามคือไกลสุด ถ้าเกิดหนึ่งคือทิ้งระยะห่างใกล้สุดนะครับ เป็นระบบล็อกความเร็วตามคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ถ้ารถข้างหน้าเบรกหรือชะลอรถเราก็จะชะลอและก็เบรกตามด้วยนะครับผม รุ่น วี แอล มีให้จุดที่เก้าและจุดสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆ คือที่บังแดดนะครับผมฝั่งผู้ขับขี่ มีกระจกและมีไฟมาให้ด้วย ซึ่งรุ่น V มีกระจกมาให้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ มีกระจกนะครับ แต่ไม่มีไฟ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดที่แตกต่างกันของรถนิสสันคิกรุ่น V และรุ่น วี แอล ทั้งหมด สิบ รายการ ราคาห่างกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการเลือกซื้อรถนิสสันคิกและกำลังเทียบรุ่นอยู่นะครับ ว่าจะเลือกรุ่น V หรือรุ่น วี แอล ตัวท็อปไปเลยดีสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรับรายละเอียดโปรโมชั่นของรถนิสสันแต่ละเดือนนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นให้นะตอนนี้นะครับ เพื่อทักเข้ามาขอรับรายละเอียดทางไลน์ก่อนได้ หรือท่านไหนสะดวกก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า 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 สอง สาม สี่ หก ผมเซลล์ต้อมนิสสันบางจากนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปดูรถนิสสันรุ่นไหนอีก ยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ